สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำหูหมูคางหมูต้มซีอิ๊วนะคะ ก่อนอื่นมาเตรียมวัตถุดิบกันค่ะ ก่อนรับชมคลิปกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ วัตถุดิบก็จะมีหูหมู คางหมู ข่าแก่ ตะไคร้ รากผักชี พริกไทยเม็ด กระเทียม ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว น้ำตาล ผงปรุงรส เกลือ เมื่อวัตถุดิบพร้อมเราก็มาเริ่มลงมือทำกันค่ะ ตั้งหม้อ พอน้ำเดือดใส่ข่าตะไคร้ลงไป ใส่พริกไทยตำพอบุบนะคะ ใส่กระเทียมตำพอบุบ ใส่รากผักชี เกลือ ผงปรุงรส ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำตาล และซีอิ๊วดำเพื่อเพิ่มสีสันให้สวยงามค่ะ จากนั้นก็จะทิ้งให้น้ำเดือดเต็มที่นะคะ พอน้ำเดือดเต็มที่นะคะ ก็ใส่คางหมูค่ะ ใส่หูหมูค่ะ นำไปต้มรวมกัน ใช้ทัพพีกดลงนะคะ ให้น้ำท่วม ชิ้นหมูนะคะ จากนั้นก็จะปล่อยทิ้งไว้ให้เดือดสักประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ ให้หมูสุกค่ะ ค่ะ พอหมูสุกนะคะ ก็ตักพักไว้ให้เย็น นำมาหั่นเป็นชิ้นๆพอคำค่ะ อาจจะหั่นสักประมาณหนึ่งจานนะคะ ก็จะได้นะคะ หนึ่งจานใหญ่นะคะ พร้อมรับประทานนะคะ สีสันสวยงามค่ะ เนื้อสุกเปื่อยกำลังดีค่ะ หูหมูคางหมูต้มซีอิ๊วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ